สวัสดีจ้า วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกมยิงปลา Fishing Legend นะคะทุกคนค่าย Spade Gaming นั่นเองนะคะทุกคนเป็นเกมยิงปลา 3D ภาพสวยสมจริงสไตล์คลาสสิกนะจ๊ะ มาพร้อมระบบยิงอัตโนมัติปืนพิเศษตัวคูณรางวัลและปลาบอสสุดอลังการเหมาะสำหรับมือใหม่นะจ๊ะ แล้วก็สายยิงปลาแบบจริงจังเลยห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับเกมนี้วันนี้เราพกทุนมาที่ 500 กันนะคะทุกคนโอ้โหปืนใหญ่ทรงพลังสามารถกดได้เลยนะคะทุกคนอ่ะ
ติดตั้งอาวุธระดับสูง
เริ่มต้นที่ bet หนึ่งกันก่อนเลยนะจ๊ะทุกคนใช้วิธีการล็อกเป้าด้านซ้าย มือนะคะทุกคนบนสุดนะคะ เป้าหมายในการล็อกเป้ายิงปลาเพื่อยิงปลาอย่างแม่นยำเราควรล็อกได้แพ็กเกจความมั่งคั่งมารุนนะจ๊ะรับมา50กับ bet หนึ่งถือว่าเยอะนะคะทุกคน มาถึงก็ได้โชคกันเลยทีเดียว ขอสวยๆเทพเจ้าสายฟ้าโผล่มาแล้วนะจ๊ะทุกคนก็คือบอสของเรานั่นเองนะคะ
ยอมรับพลังของฉันเดี๋ยวนี้
เทพเจ้าควรเป็นของเรานะจ๊ะวันนี้มาแล้วเทพเจ้าสายฟ้าเข้ามาก็เอาเรื่องเลยโห ขอแบบสวยๆนะจ๊ะเทพเจ้าขอร้องและร้องขอไปสายฟ้าไปเลยลูกอย่างนี้เลย ทำดีมากกำลังสวยลูกมาอีกโอ้โห รับมา100นะคะเทพเจ้าของเรากับ bet หนึ่งก็ถือว่าสวยอยู่นะจ๊ะทุกคน
เยี่ยมไปเลย
ห้องนี้เริ่มต้นยิงกระสุนที่1 บาทนะคะทุกคนไปจนถึง100 บาทกันเลย มา
เล่นเล่นต่อเล่นต่อไป
ล็อกเป้าแบบนี้เลยนะคะโอ้โหราชาเราออกดีมากเลยอุ้ย รับมาแบบจะโอ้ยพูดไม่ออก
นั่นคือ คนนี้ใช่ไหม
ปรับ bet ปุ๊บยิงคือแบบง่ายมากทุกคนสามารถเล่นแบบไล่ระดับแบบนี้ได้เลยนะจ๊ะทุกคนโอ้โห ปรับปุ๊บมาปั๊บแบบรัวๆกันเลยทีเดียวเป็นไงสวยจึ้งมาก รับมาอีกแล้วโอ้โห กระสุน3เนี่ย
เอาเลย
นัดละ3นี่คือแบบจึ้งมากเลยนะเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆอยากลองตามเกมนี้ก็สามารถ add ไปที่ MAA9 ได้เลยนะจ๊ะอย่าลืม add นำหน้านะคะเพื่อนๆใส่แบบนี้ไปเลยมาขออนุญาตใส่ต่อก่อนนะคะทุกคนโอ้โห
น่าประทับใจ นี่คือรางวัลของคุณ
สมบัติมังกรมาอีกแล้วปึ๊บปั๊บปึ๊บ ไปกันสิ2 คูณ 2เป็น4 4 คูณ 2เป็น8ไปเลยจ้าสมบัติมังกร24รับมานิดหน่อยนะจ๊ะไม่เป็นไรถือว่าได้ฟรีมาก็คือคุ้มนะคะแล้วระหว่างนี้ที่แบบว่าท้องทะเลของเรานี่แบบว่ามีให้ลุ้นแบบเยอะมากเลยนะคะกระสุนฟรีเอยบอสเอยอะไรเอยมีแบบฟีเจอร์ให้ลุ้นมากมายไปหมดเลยนะจ๊ะ อ่ะ เราใช้ตัวช่วยในการล็อกเป้าหมายแบบนี้หรือว่าเพื่อนๆจะสามารถเลือกอันที่2ก็คือโหมด
เป็นไปได้ยังไง
auto ได้เลยนะคะหรือว่าจะเลือกโหมดที่3เป็นยิงกระสุน2นัดนะคะทุกคนอ่ะเรารับเทพเจ้ามาอีกแล้วเป็นจังไดเป็นจังไดโอ้ยสวยงามเกินมาอีกแล้วเทพเจ้าวันนี้เป็นของเราโอ้โหพระคุ้มครองเถิดจ้ะโอ้ย ขอสวยๆ มาลูกมาทำดีมากสองอุ้ยเทพเจ้าสายฟ้ารับมา900นะคะทุกคนโอ้โหแป๊บเดียวกำไรขึ้นมาเกือบ 2,000 แล้วนะคะทุกคนโอ้โห เกินเบอร์มาก สุดๆไปเลยไปปักเป้าเหลืองมาเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งมาบ่อยมาถี่มากทุกคนถ้าเจอตัวบอสใหญ่แบบนี้คือห้ามพลาดนะคะให้ล็อกเป้ายิงไปเลยยิงแตกทีเดียวนี่จ่ายตัวคูณถึง 300 500เท่ากันไปเลยนะทุกคนบางตัวแจกโบนัสฟรีกระสุนฟรีอีกด้วยนะคะทุกคน
นั่นคือทั้งหมดที่คุณมีใช่ไหม เล่นต่อไป
มีแบบนี้เลือกมากมายน่าเล่นมากเลยสำหรับท้องทะเลลึกอันนี้นะจ๊ะแนะนำเลยมา มือใหม่มืออะไรก็สามารถเล่นได้เริ่มต้นที่ bet 1 บาทหรือว่าจะไปห้องที่แบบว่าเริ่มต้นที่ 0.10 สตางค์ก็ได้นะคะทุกคน กระสุนนี่มีให้เลือกหลายระดับตามห้องเกมได้เลยนะทุกปรับขึ้นได้ตามใจชอบเลยตามทุนที่พกมาเอา
เป็นไปได้ยังไง
มาอีกแล้วมาดีเกินเทพเจ้าสายฟ้าของเราเป็นยังไงอ่ะอุ้ยมาดีเกินอะไรจะขนาดนี้เนี่ย โอ้ยปืนล็อกเป้าของเรานี่คือแบบจึ้งมาก เหมาะกับสายขี้เกียจแนะนำเลยนะจ๊ะโหมด auto ยิงไม่ก็ปืนล็อกเป้าแบบนี้เลยสายขี้เกียจนี่ควรกดแบบนี้อย่างเช่นเรานะคะเราคือสายขี้เกียจอาเทพเจ้ามาและ เมื่อกี้รับมา700กว่านะคะทุกคนอู้ยเป็นไงล่ะโคตรฟินเลยแตกแบบนี้บอกเลยฟินสุดๆไปเลย
นั่นคือทั้งหมดที่คุณมีใช่ไหม
Fishing Legend นะคะทุกคนเกมยิงปลาที่สายทุนน้อยต้องลองยิงง่ายได้จริงนะจ๊ะทุกคน
น่าประทับใจ นี่คือรางวัลของคุณ
มันง่ายแบบนี้เลยกดไปที่ลิงก์ได้เลยนะคะลิงก์ในคอมเมนต์ที่เราแปะไว้ให้ได้เลยทุกคนไปลุยกันเลยนะจ๊ะอ่ะได้เหรียญฟรีอะไรมาคูณขึ้นไป2คูณ3เป็น6คูณ13เป็น18ไปเลยคูณ18ไปสวยๆเลย54ตัวนี้จะได้แบบว่าลุ้นน้อยหน่อยนะคนแต่ว่าก็คือดีนะมันมีมาให้เลือกเล่นน่ะทุกคนฟีเจอร์มันค่อนข้างดีเพราะว่ามีให้ลุ้นอยู่ตลอดเวลามันตื่นเต้นน่ะลุ้นระทึกได้ตลอดเลยและแบบมันยิงง่ายมากกระสุนแรงเวอร์มาตอนนี้ขึ้นมา5ให้เพื่อนๆเลือกเล่นแบบไล่ระดับแบบนี้เลยนะคะทุกคน
เป็นไปได้ยังไง
ถ้าเราแบบว่าใส่กระสุนนัดหนักเนี่ยก็คือแบบว่ามันจะแบบเปียงปังง่ายมากเลยแบบนี้โอ้โห เทพเจ้าสายฟ้ามาอีกแล้วพระเจ้าช่วยกล้วยทอดของฉัน คือดีมากเลยเนาะ มาจ้า ตอนนี้เราแบบว่า รอโอกาสลุ้นโบนัสคูณนะคะทุกคนลุ้นแจ็คพอตนั่นเองว่ามันจะได้มาเท่าไหร่แต่ละรอบโบนัสนี่จะแตกต่างกันไม่เท่ากันนะคะทุกคนอู้นี่ไงอันนี้ก็ถือว่าโบนัสแจ็คพอตนะทุกคนรับมา 2,800 พอแล้วพอเลยสำหรับวันนี้โอ้ยเพื่อนๆพอแล้วนะคะได้กำไรแล้ววันนี้ 3,000 บวกเลยนะคะทุกคนโอ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อเพื่อนๆโอ้ย